สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง superxview นะครับผมคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับ CANON PowerShot V10 นะครับผมสำหรับตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นกล้อง Vlog ตัวใหม่จากทาง CANON นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นกล้องกระแสนะผมเพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็กำลังตามหากล้องที่มันค่อนข้างจะดีไซน์ใหม่แปลกนะครับผมแล้วก็ล้ำนำเทรนนะครับผมแล้วก็มีสเปคการใช้งานที่มันค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับผมตัวนี้เองเนี่ยเป็นกล้องสำหรับเดิน Vlog นะครับผม segment ของเขาเนี่ยจะอยู่ระหว่างกล้อง mirrorless กับกล้อง Action Cam นะผมแล้วก็กล้องของเขาเองเนี่ยมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะดูแปลกใหม่นะครับผมทำให้การใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกนะครับผมก็จะมีหลาย ๆ จุดที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็มีโหมด Beauty ให้ด้วยสำหรับสาว ๆ หรือว่าผู้ชายนะผมที่ต้องการเดินหล่อ ๆ สวย ๆ นะครับผมตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลย แล้วก็มีเลนส์นะครับผมที่เป็นเลนส์ fix ค่อนข้างจะวายมากๆนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างจะสะดวกระยะเขาจะอยู่ที่ 18 มิลนะครับผม f 2.8 รูรับแสงกว้างอยู่ใครที่กำลังสนใจเจ้าตัว PowerShot V10 ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเลยนะครับตัวนี้เขามีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะดูเรียบง่ายนะครับผมดูดีไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมการใช้งานเนี่ยใช้งานแบบพกพาง่ายพกพาสะดวกจับถนัดมือสเปคของเขาจุดเด่นของเขานะครับผมก็คืออย่างแรกเนี่ยเซนเซอร์ของเขาเป็นขนาด 1 นิ้วความละเอียด 15.2 ล้านพิกเซลขนาดเลนส์นะครับผมตัวนี้เขาจะบอกอยู่ที่ 6.6 มิลก็จะถ่ายได้ใกล้คูณกับเซนเซอร์ขนาด 1 นิ้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 18 มิลนะครับผมก็คือเป็นระยะค่อนข้างจะวายมากๆเลยนะครับผมอย่างเลนส์ที่ผมใช้ในตอนนี้ก็เป็นระยะ 24 มิลซึ่งมันก็เป็นระยะที่ค่อนข้างจะโอเคระดับหนึ่งในระดับของการถ่ายเซลฟี่นะครับผมก็คือเราถ่ายประมาณนี้ทำให้เวลาเราถ่ายเนี่ยเราไม่ต้องยื่นออกไปเยอะมากสเปคเนี่ยเขาจะใช้เป็น DGX มีระบบ Digital IS ให้ก็จริงแต่ว่าจากที่ทดลองใช้งานแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบว่ากันสั่นได้แบบว่าระดับแบบพวกกล้อง Action Cam นะครับผมถามว่าถ้าให้เทียบกับกล้อง Mirrorless ก็จะสู้กับทาง Sony นะครับผมตัว ZV-1F นะตัวนั้นเนี่ยก็ราคาก็จะประมาณ 17,000 กว่า ตัวนี้เนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ 15,990 บาทนะครับผมแล้วก็มีของแถมให้เยอะแยะนะครับผมถ้าเป็นช่วงเดือนกรกฎานี้นะผมสิ้นเดือนนี้จะมีแถมอะแดปเตอร์ของ Anker ให้นะครับผม 1,000 กว่าบาท กระเป๋า Uniqlo 500 กว่าบาท แล้วก็มีเข็มกลัดมี Memory Card ให้นะครับผมเป็น Memory Card ของ SanDisk 64 GB แบบ Extreme Pro แถมให้เยอะมากๆ น่าจะประมาณเกือบ 4,000 กว่าบาททำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างจะประหยัด ตัวนี้เองเนี่ยการใช้งานของเขาค่อนข้างจะดีนะครับผมเพราะว่ามีโหมดการใช้งานค่อนข้างจะสะดวกมากๆ การใช้งานเนี่ยเพียงแค่เรากดปุ่ม power นะครับผมก็สามารถที่จะเปิดการใช้งานเครื่องได้แล้ว ขนาดหน้าจอขนาด 2 นิ้ว ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบทรงสูงทำให้เวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ยมันจะไม่ดูเทอะทะนะเพราะว่าถ้าเทียบกับกล้อง mirrorless แล้วเนี่ยเวลาเรา flip จอมาด้านข้างเนี่ยมันจะทำให้ดูเกะกะนะแล้วก็ต้องระวังเวลาเราเดินถือถ่ายด้วยความที่ว่าจอมันก็ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เกะกะด้านข้างนะผมทำให้มันก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับการเดินถ่ายหรอกแต่ถ้าถามว่าเอาไว้ไลฟ์เนี่ย ถ้ามันอยู่กับที่นิ่งๆเนี่ยมันก็อาจจะสะดวกอยู่แล้วสำหรับกล้อง mirrorless มีโหมด ND ให้ก็คือสามารถลดแสงได้ ก็คือเราก็เลือกได้นะผมว่าจะ off on หรือว่า auto นะครับก็เอาเลือก auto ไว้ก็จะสะดวกหน่อยนะครับถ้าเป็น on มันก็จะคงที่ เวลาเราไปถ่ายในที่ที่มันมีแสงเยอะๆ อย่างเช่นเราไปถ่ายกลางแดด มันต้องใส่ ND เพื่อลดแสงด้านบนของเขานะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นไมค์แบบ built in นะสามารถรับเสียงได้ดี ก็คือถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะรับเสียงที่อยู่ด้านหน้านะครับบวกกับเวลาเราเอาจอขึ้นมาไว้ข้างบนอย่างเงี้ยบังคับให้รับเสียงด้านหน้าด้วยเวลาเราถ่ายแบบเซลฟี่ตัวเองอย่างเงี้ยนะครับทำให้การเก็บเสียงเนี่ยมันเก็บ dynamic ได้ดีกว่า ปุ่มการใช้งาน Record มีทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ที่จอพอร์ตการใช้งานตัวนี้เป็น Micro HDMI นะครับแล้วก็มีพอร์ตแจ็ค 3.5 มิลมาให้นะครับเอาไว้เสียบต่อไมค์แหละถ้าเราอยากได้แบบไมค์ไร้สายเอาไว้ถ่ายที่มันแบบต้องการเสียงคุณภาพมากขึ้นก็ต่อผ่านตรงนี้ เกลียว 3/4 หุนมาให้ ด้านข้างมีพอร์ต Type C ให้ ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายให้มัน smooth มากขึ้นนะก็สามารถซื้อ gimbal มาใส่ได้นะ เป็นพวก mobile gimbal ครับ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ก็คือสามารถเสียบชาร์จเป็น power bank นะครับ ส่งข้อมูลถ่ายเว็บแคมได้นะฮะ แล้วก็เวลาเราเสียบชาร์จแล้วเนี่ยใช้ไฟจากข้างนอก ไม่ได้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ เพราะตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบ built-in แล้วก็มีขาตัวนี้นะครับ 180 องศาแน่นอยู่ข้างในมีวัสดุเป็นโลหะอยู่ข้างใน ดามขาให้แข็งแรงนะครับ แต่ texture เนี่ยเขาเป็นพลาสติกด้านนอกนะครับ ตั้งได้ มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 1,200 มิลลิแอมป์น้ำหนักอยู่ที่ 210 กรัมนะครับ ก็แบตเตอรี่อาจจะไม่เยอะมากนะผมสามารถ standby ใช้งานได้ประมาณ 2 ชั่วโมง 50 นาทีนะฮะก็เรียกว่าใช้งานได้แบบโอเคแหละฮะเพราะว่าตัวเขาเองมันไม่ใหญ่นะครับผมบางคนอาจจะมองว่าทำไมไม่ให้แบตมันก้อนใหญ่กว่านี้ แต่จริงๆแล้วมันก็ feel คล้ายๆ GoPro นะครับผมหรือกล้อง Action Cam ที่เขาจะไม่ได้ให้แบตใหญ่ แต่ว่าข้อเสียนิดนึงเขา built in แบตเตอรี่มาให้เลย แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้เป็น power bank ในการเสียบชาร์จได้ อนาคตนะครับก็รอ accessory นะครับผม feel มันจะคล้ายๆ GoPro เจ้าตัว Media Mod หรือว่า Vota นะครับที่เราก็สามารถใช้ไม้ในการชาร์จเจ้าตัว V10 ตัวนี้ได้ ผมมองว่าไม้อะ stick ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว เราคงไม่ถือแค่กล้องแบบนี้ถ่ายนะครับเวลาเราถ่าย vlog แต่ว่าถ้าเราแค่ถือถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็สะดวกอยู่แล้ว เพราะว่าเราสามารถที่จะ คล้องมือเงี้ยแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับผมเราก็ถ่ายแบบง่ายๆเลย เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยเขาก็ทำมาให้ feel เหมือนไม่ต้องมีไม้ก็ได้นะเราแค่คล้องแบบเนี้ย แล้วเราก็เปิดจอขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วเราก็ถืออย่างนี้ได้เลย สะดวกมากๆเนี่ยนะ feeling เป็นไงถ้าในความรู้สึกของท่านผู้ชมนะที่เห็นผมจับแบบเนี้ยมันสะดวกกับกล้อง mirrorless อยู่แล้วนะตัวนี้ค่อนข้างสะดวกมากๆ Canon เขาออกแบบมาดีจริงนะผมแบบพอจับแล้วรู้สึกว่ามันใช่เลย แล้วก็จอมันอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่เราสามารถถือระยะใกล้ระยะไกลโดยที่เราสามารถมองที่จอได้ สเปคการถ่ายวิดีโอนะผมรูปภาพเนี่ยแน่นอนนะถ่ายได้ 15.2 ล้านพิกเซลนะครับผมงานวิดีโอนะครับตัวนี้เนี่ยถ่ายได้สูงถึง 4K 30p นะครับไฟล์ของเขาจะเป็นไฟล์ MP4 AF ก็เลือกได้ Auto Focus เนาะก็เปิดปิดเอาได้ รูรับแสงก็สามารถ เลือกความสว่างได้นะครับ แล้วก็มีเสียงเกตัวนี้ เป็นโหมดนะครับ อันนี้เรามาเลือกตรงนี้ได้นะ โหมดวิดีโอ โหมดถ่ายรูปนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นโหมดวิดีโอละ โหมดถ่ายรูปก็กด ก็จะกลายเป็นโหมดถ่ายรูปละ แล้วเราก็มาเลือกได้นะครับ ว่าไฟล์ที่เราต้องการเนี่ยเป็นไฟล์ไหน อันนี้ก็เป็นคุณภาพสูง L M S อะไรพวกนี้นะ ก็เลือกได้ เราก็เลือกเป็นวิดีโอเนาะ วิดีโอเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกนะครับ ก็คือโหมดปกติ โหมด Beauty หน้าเนียนนะครับ แล้วก็โหมดกันสั่น IS แล้วก็โหมด Manual นะครับ โหมด Manual เนี่ยพอเราเลือกอ่ะเราสามารถมาปรับตรงนี้ได้เนี่ยครับ โหมด Manual เนี่ยมันจะให้ feel คล้ายๆกล้องนะเราสามารถปรับ speed shutter ได้เหมือนกล้องเลยนะครับ แล้วก็รูรับแสง f เท่าไหร่เราก็เลือกได้ อย่างที่บอกอ่ะ 2.8 จนถึง 8 เลย 2.8 ก็จะรูรับแสงกว้างนะครับ แล้วก็มีค่าชดเชยแสงนะครับ เราต้องการประมาณไหน อยากให้มันสว่างมากๆหน่อยอะไรก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ISO นะครับ ค่าความสว่างเราก็มาเลือก auto ไปก็สะดวกหน่อย งานวิดีโอก็ auto ไว้ ถ่ายเสร็จแล้วก็เอามาตัดได้เลยนะครับ เอามาตัด เอามาลงได้แบบสะดวกสะดวกนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยเขาสามารถ live stream ได้ผ่านแอปพลิเคชันของ CANON การเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ กดที่ Pairing นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ตกลงนะครับ มันก็จะขึ้น QR code ให้ เราก็มาเลือกบวกนะครับ แตะที่กล้องไปต่อก็เจอละนะครับ ตัวกล้องก็เลือกเลยปุ๊บเขาก็จะมีฟังก์ชันให้เราใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น live stream Shoot แล้วก็ Import วิดีโอตัวนี้นะจะทำหน้าที่เหมือนไม้ stick อันนี้จะเป็นโหมด live stream นะครับ ที่เราก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกการใช้งานได้นี่นะครับ พอเราเชื่อมต่อแล้วนะครับกับแอป คือมันต้องเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ด้วยนะครับ พอเราเชื่อมต่อปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราต้องการที่จะเอา URL ไปใส่ที่ไหน หรือเราต้องการไลฟ์เป็น YouTube Facebook เราก็เลือกได้ ไป Connect อะไรให้มันเรียบร้อย มันก็จะใช้งานง่ายมากๆนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปทดสอบทดลองใช้งานแบบง่ายๆคร่าวๆข้างนอกกันนะครับผม
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างนอกนะครับบรรยากาศแบบฝนจะตกแล้วนะครับผมกับเจ้าตัว PowerShot นะครับผม V10 จาก CANON นะครับผมตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์มาก็จัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟของ Ulanzi นะครับผมตัวขาจับต่างๆ แล้วก็ตัวไม้ stick ของ Inkey นะครับผมตัวนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านเจ้าตัวบลูทูธของ CANON ได้นะครับผมก็คือสามารถใช้ไม้ stick ในการควบคุมเป็นรีโมทสั่งการได้เลย ตัวนี้เนี่ยผมได้ใช้เป็นโหมด IS นะครับผมก็คือเป็นโหมดกันสั่นนะยังไม่ได้ใช้เป็นโหมด Beauty นะครับการสั่นไหวเนี่ยจะประมาณไหนนะครับผมตอนนี้ผมกำลังลองใช้โหมด Digital IS ของ CANON อยู่นะครับผมเป็นตัว PowerShot V10 นะครับผมตอนนี้ความ smooth ของกล้องเป็นประมาณไหนนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมได้ลองตัดสินใจกันนะครับผมไม้ที่ใช้ก็เป็นไม้ตัว Inkey ที่ผมได้ทดลองไปเมื่อกี้นี้นะครับนี่นะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใช้งานนะเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปข้างบนดูนี่นะครับก็ แสงที่ได้นะครับผมมันก็กำลังโอเคเลยนะครับไม่มืดไม่สว่างมากเนี่ยนะครับบรรยากาศนะเดี๋ยวให้ลองดูไปข้างนอกดูนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ตรงพหลโยธินนะครับ ถ้าเราจะถ่ายไปข้างหน้านะครับผมเราก็เพียงแค่ฟลิปจอไปด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับการโฟกัสเนี่ยตัวจอเขาสามารถตัดเพื่อโฟกัสได้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างจะสะดวกสามารถเดินถ่ายได้เลยแบบสบายๆนะครับผมตัวไมค์แบบคุณภาพนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังเดินขึ้นบันได นะครับไปที่ชั้นดาดฟ้าเลย ระบบการสั่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ลองให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเดินเร็วๆดูบ้างนะครับว่าถ้าเดินเร็วๆแล้วเนี่ยมันจะสั่นไหวมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะอันนี้ผมกำลังเดินแบบ เหยาะๆนะครับคือถ้าเราเดินเหยาะๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าภาพเนี่ยมันสั่นหรือเปล่านะครับมันสะเทือนหรือเปล่านะอันนี้ก็จะดูได้เลยจากตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ที่ซอฟต์แวร์อันเนี้ยที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมด ND ด้วยนะครับผมก็คือเป็นโหมดฟิลเตอร์กันแสงนะครับผมก็คือถ้าเราถ่ายในที่ที่มันแบบแสงเยอะๆกลางวันหรือว่าแสงสว่างมากๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะมี ND ให้นะครับก็เราไม่ต้องติดฟิลเตอร์เนาะเพราะว่ามันไม่มีให้ติดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรอมืดๆหน่อยจะลองเปิดไฟดูคือถ้ามีแสงข้างนอกอยู่อ่ะผมว่าก็ยังไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับแล้วก็อันนี้ผมพูดโดยไมค์สดเลยนะเป็นไมค์ของเจ้าตัวกล้องตัวนี้เลยพอดีลืมเอาไมค์ wireless มานะครับก็ เดี๋ยวใช้ไมค์ของตัวกล้องไปเลยอันนี้ก็เดินขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ บรรยากาศ ก็จะโล่งๆนี่อยู่ที่อเวนิวรัชดานะครับผมตอนนี้ผมก็ใช้เป็นโหมด Beauty นะฮะหรือโหมด Smooth แล้วนะผมที่ผิวความ bright ต่างๆเนี่ยมันก็จะสว่างขึ้นนะผมทำให้ ดูน่ามองมากขึ้นนะครับผมเพราะว่ากล้อง PowerShot ตัวนี้เนี่ยมันเป็นกล้องที่เน้นการถ่าย Vlog นะครับผมเดินหล่อๆเดินสวยๆนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูบรรยากาศนะครับผมรอบๆกันนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดของเขาเลยที่แบบถ่ายออกมาแล้วน่าใช้งานนะครับดูหล่อๆเลยแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดไฟด้วยเผื่อว่ามันมืดไปนะครับผมเราก็ใช้ไฟมันก็จะสว่างขึ้นมานะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นโหมด Stabilize ดูนะครับผมที่จะมาลองใช้งานระบบกันสั่นดูนี่ครับผมตอนนี้ผมก็กำลังวิ่งอยู่นะครับผม ก็พยายามประคองไปด้วยนะเพราะว่าเขาไม่ใช่กล้อง Action Cam นะครับ นี่นะครับก็กำลังลองวิ่งดู นี่นะครับก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นไงบ้างครับผมภาพมันจะค่อนข้างสั่นไหวนิดนึงแล้วกันนะฮะแล้วก็มีการ crop ของภาพลงนิดนึงนะครับผมสำหรับเจ้าตัว PowerShot V10 ตัวนี้นะครับผมกับไฟ Ulanzi แล้วก็ขาเจ้าตัว Inkey นะครับผมที่สำหรับใครที่เรียกว่า ซื้อแล้วยังหาไม้ Canon ไม่ได้เพราะว่าไม้ของ Canon เองเนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับผมใครที่แบบซื้อเจ้าตัว PowerShot V10 ไปแล้วแล้วหาไม้ไม่ได้นะผมก็มาใช้เจ้าตัวไม้ stick ตัว Inkey ตัวนี้นะครับในการใช้งานได้เนี่ยนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่านเจ้าตัวกล้องได้เป็นรีโมทได้นะครับผมก็เรียกว่าครบครันเลยนะครับก็เรียกว่าโดยรวมแล้วเจ้าตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้งานในการเดิน vlog ถ่ายได้แบบชิลๆแล้วกันก็เดี๋ยวถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายภาพบรรยากาศการกินอาหารบุฟเฟ่ต์ต่างๆแล้วกันนะครับผมเพราะนี้ก็จะมาลอง test การใช้งานเบื้องต้นกันตอนนี้ก็กำลังจะไปกินชาบูหมูกระทะนะแต่ว่าฝนตกนะครับก็เลย กำลังรอให้ฝนหยุดตกอยู่นะครับ ผ่านมาชั่วโมงครึ่งฝนยังตกอยู่นะครับก็เลยตัดสินใจมากินชูวิชิดีกว่านะครับผมก็วันนี้สั่งเป็นชุด399แทนนะครับผมก็กินได้ชั่วโมงครึ่งเนาะก็เดี๋ยวรอสักประมาณ20 นาทีนะผมถึงคิวแล้วนะครับผม อันนี้เข้าได้เลยป่ะ มาละนี่นะครับวันนี้เราจะกิน ซูชินะครับผมเอาอันนี้ เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้นี่ก็สั่ง ซูชิมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ ซูชิแซลมอนนะครับแล้วก็กิมจิมา หิวอะอร่อยอันนี้ นี่ กัดนี่ นี่ อืม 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 อร่อย อืม หัวไชเท้าขมมาก อืม ข้าวแน่นมากๆ อ๋อ เราไปกินชาบูดีกว่า วันนี้เนื้อเหรอ
เนื้อต้องหายังแบบ
ไม่รู้สิ เอามาให้หมดชุบ ไปไหนละเนื้อ อืมนี่กุ้ง กินกุ้งหน่อย อืม เหลือง เป็นไงบ้างครับผมสำหรับตัวอย่างในวันนี้นะครับผมสำหรับการลองถ่ายคลิป กินบุฟเฟ่ต์แล้วก็บรรยากาศต่างๆนะครับผมก็ถ้าไงเดี๋ยวเราไปสรุปการใช้งานกันดีกว่า
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการทดสอบการใช้งานเจ้าตัว Canon PowerShot V10 ตัวนี้นะครับผมก็เรียกว่าตัวนี้เองเนี่ยเป็นกล้องที่มีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็การใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยคือมันเล็กอะสำหรับผมผมค่อนข้างชอบเจ้าตัวนี้มากเนี่ยคือมันถือง่ายมากแล้วก็ดูค่อนข้างจะสะดวกนะครับสำหรับการใช้งานเองเนี่ยมันเป็นกล้องที่เรียกว่าราคาไม่แพงเนาะระดับหมื่นต้นๆนะครับถ้าหักลบกบกับเจ้าตัว accessory ที่ได้มา ซื้อตอนโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนกรกฎานี้นะครับผมก็จะได้ของแถมมูลค่า 4,000 กว่าบาทนะผมก็เรียกว่าคุ้มมากๆสำหรับทำให้ตัวกล้องตัวนี้ราคาแบบหลักหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับผมก็ค่อนข้างจะดูโอเคเลย แล้วก็มีความรวดเร็ว สามารถใช้เป็นกล้องเว็บแคม กล้องถ่ายรูป คือตัวกล้องเขาเองอย่างที่บอก segment เขาไม่ได้อยู่ในระดับกล้อง Action Cam หรือว่ากล้อง mirrorless เขาอยู่กลางๆนะครับทำให้การใช้งานเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ไปลุยแบบสมบุกสมบันหรือว่าฟีเจอร์เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถึงเทียบเท่ากับกล้อง mirrorless นะครับแต่ว่าเขาก็สามารถใช้งานได้แบบสะดวกสบายนะฮะมีโหมด Beauty ให้ตอบโจทย์กับยุคสมัยในปัจจุบัน แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับผมเพราะว่าปุ่มไอคอนเขาเนี่ยสามารถ touch screen ได้ในหน้าจอขนาด 2 นิ้วสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าการถ่ายวิดีโอหรือว่าอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากจุกจิกนะครับผมแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์มันทำมาให้มันสะดวก แล้วก็ทำมาให้น่าใช้ แล้วก็ทำให้มันดูสวยน่าใช้มากยิ่งขึ้นอย่างโหมด Beauty อย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ค่อยชอบถ่ายรูปถ่ายคลิปนะสำหรับใครที่ชอบเจ้าตัวนี้นะครับผมก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับผมหรือว่าสั่งจองได้ที่ World Camera เลยนะครับผมสาขาลาดพร้าวนะครับผมอย่าลืมนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ